พาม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 
เสียมันต้องได้นั่งบัลลังก์อ่ะดูดิเชี่ยแม่งมีแต่คนรวยว่ะ เล่นเกมนี้มันมีแต่คนรวยอ่ะ มีแต่คนรวยเกินว่ะส่วนเจมตอนนี้ก็รวยรวยแต่เขือ <laughs> ไปก่อนครับ อ่ะเขาบอกให้ลง Abyss ป่ะ Abyss มันดีใช่ป่ะมาไอเจมจะลงให้ดูมันดีแค่ไหน ดูดิมันดีแค่ไหนอ่ะมันดีกว่าคนเก่ายังไง <laughs> มันดีกว่าแฟนเก่ายังไงวะมาดิ ไอ้เหี้ยแฟนเก่าดีตรงไหนวะทำไมไม่ลืมกันสักทีโอ้โหอีทีเดียวไม่ตายกูรั่วเลย <laughs> เฮ้ยได้อยู่นะ อีมกี้เนี่ยดอกหนึ่งอ่ะ เอ้าชิบหายแล้ว ลืมส่องตั้งร้านให้กับหัวหน้าแก๊งเฮียกูโดนไล่ออกจากแก๊งมั้ยเนี่ย แป๊บนึงนะพี่น็อตไอเจมขอโทษที ขออภัยกับแทบเท้าพระรัตนตรัย เส้นนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเดินนะปะนี่อีบุ้ม อีบุ้ม ฮะไว้ก่อนเลยนอกอีไม่หมดเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ของวอใคร ของวอลงอบิทเดี๋ยวอย่าใส่ร้ายนะคะโสดครับ <laughs> เกียงคิดกับชุดอาหารจานโอ้เดี๋ยวได้ครับจานเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอเจมอยากลงดันจัด เว้ยแต่มันถึกนะข้อดีคือมันถึกนะ จริงว่ะเซตนี้เกิดมาเพราะอบิทจริงอ่ะ ในเซตนี้มันเกิดมาเพื่ออบิทจริงว่ะมันถึกมากเลยมันมีฮิตเดฟ มันมีฮิตเดฟมันทำให้มันถึกอึดถึกทน เหมือนคน ไม่มีหัวใจ แต่แม่งตีดอกละ30,000กูหลุดกูรั่วเลยว่ะ เนี่ย เชี่ย เอ้าไม่ตายอีกเหรอ ไม่แต่ลงอบิทตอนนี้กำไรกี่โมงวะถามหน่อยลงอบิทตอนนี้กำไรกี่โมง <laughs> ไปลงเกม1 2 3ดีกว่า เกม1 2 3กำไรดีกว่าอีกไอ้เหี้ยลง Abyss ตอนนี้กำไรกี่โมงอยากรู้จริงๆว่ะ มาครับเฮียอีบอมโอ้โห เด็ดโคตรดีของดีเมืองสกล เนี่ย โอ้ข้อดีของมันคือเราไม่ต้องกลัวตายครับคนดู นะรีวิวเลยนะขอรีวิวเลยนะ ลง Abyss เนี่ยขอรีวิวเลยนะบอม เชีย เฮ้ยได้อยู่นะเดี๋ยวเฮ้ยเจมรู้แล้วเจมแล้วจะทำเวลาให้มันดีได้ยังไง มันถึกมากมันถึกมากมันถึกมาก ลองคิดดิของคนวอลแคสบ้าๆอยู่ละลง Abyss จริงจาน ลองคิดดู ลองคิดดินะเราคำนวณนะเราซื้อเซตนี้นะ เราซื้อเซตนี้แล้วเราเอาไปวอลด้วยนะ แล้วทำแคสบ้าๆนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วยืนแอคสาวอยู่ในทาวอ่ะ แม่งไม่มีคนไม่รักตายเลยเหรอวะ เนี่ยสาวๆรักกันตายอ่ะเสียๆแบบไอ้เหี้ยของแคสบ้าๆใส่ชิโนรีเจนอ่ะ ใครเห็นก็น้ำเดินอ่ะ เข้าใจฟิลป่ะจาน เนี่ย เหี้ยไอตัวทองโคตรง่าย ฮะเดี๋ยวก่อน ง่ายกี่โมงวะไอ้ตัวนี้ไม่ตายสักที เฮ้ยเนี่ยอันนี้มันมึนอันนี้มันมึน เฮ้ยไอตัวนี้มันมึนนะเมื่อกี้เห็นปะ เนี่ยมันมึนเว้ยเนี่ย ชิวจัดเลยตัดง่ายๆเลย โอ้โหพ่อมึงกูจะรั่วเลยวะ วันนี้น้องเอ้ย อยู่ครับเฮีย อีสวนแบบ pro player เนี่ยมึนละมึนละงี้มึนงงมึนงงมึนงวยดิน้องไม่เคยเจอดิเช็ดนี่ ขออนุญาตทำให้มันมึนก่อน เนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเท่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 ได้อยู่เนี่ยมึนเหรอน้องเอ้ย นุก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  นุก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 ไอ้เหี้ย1 นาที 25ไว้ก่อนเลยน้องไอ้เหี้ยเวลาหลุดไปไกลเลยว่ะ หลุดไปไหนก่อน <laughs> ทำไมเธอถึงเดินหายไป เพราะเรายังรักษาไว้ไม่ดีพอหรือเปล่าครับจาน แบบนี้จานโบโซโลทำชิโนนะใช่ครับจานแกเริ่มมีใจสั่นแล้วเริ่มมีความคิดแล้ว ไม่ต้องทำบางด้วยของไม่แพงมากใช่จริง